สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้ ครูชาญจะพามาเรียนหน้า 92 ครับ ให้นักเรียนเปิดหน้า 92 ขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาแล้วให้ดูในข้อที่ 1 เห็นไหมครับ บอกสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติเพื่อทำให้มีสุขภาพดีมา 5 ข้อ มีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมา 5 ข้อนะครับ ให้นักเรียนตอบมา 5 ข้อนี้ ส่วนในข้อที่ 2 ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพอาหาร ที่นักเรียนควรกินเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ 6 ภาพด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนขีดถูก ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ นักเรียนคิดว่ากินแล้วทำให้นักเรียนเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้ว ได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่นะครับ พร้อมบอกอาหารในข้อใดที่นักเรียนไม่ควรรับประทานนะครับ ทั้งหมดใน 6 รูปนี้ อันไหนที่นักเรียนไม่ควรรับประทานนะครับ เพราะอะไรถึงไม่ควรรับประทาน นี้เสร็จแล้วนะครับ เปิดต่อไปที่หน้า 93เดี๋ยวครูเลื่อนไปหน้า 93 ก่อน ครูไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเนื่องจากสอนหลายห้องพร้อมกัน จึงใช้เป็นวิธีการบันทึกวิดีโอแทน ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เห็นหรือยังครับ ให้ขีดเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูกและให้กากบาทหน้าข้อที่ผิด มีอยู่ 5 ข้อด้วยกันเห็นไหมครับ ข้อไหนที่นักเรียนคิดว่าถูกให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไป ข้อไหนคิดว่าผิดก็ให้กากบาทลงไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูต่อ ข้อ 4 ใหญ่เห็นไหมครับ ให้ใส่หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 4 นะครับ 1 2 3 4เรียงลำดับ ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อได้รับบาดเจ็บนะครับ จากของมีคม แล้วจับคู่กับภาพให้ถูกต้อง นะครับ ให้นักเรียนใส่หมายเลขเรียงลำดับก่อนนะครับ แล้วก็จับคู่นะครับ โยง แต่ละข้อนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับครูจะมีเฉลยให้นะครับ แต่อยากให้นักเรียนฝึกคิดปฏิบัติก่อนนะครับ หน้าต่อไป 94 94 95 นะครับ หน้าที่ 94 95 นี่คือเป็นแบบทดสอบนะครับ 20 ข้อด้วยกัน 20 ข้อนะครับ ให้นักเรียนกากบาท คำตอบที่ถูกที่สุด คำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ 20 ข้อให้กากบาท หน้า 94 95 เมื่อเรียนทำเสร็จแล้ว เปิดต่อไป ขึ้นไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ความปลอดภัยในชีวิต ครับความปลอดภัยในชีวิตนะครับ อุบัติเหตุ จากการเดินทางนะครับ อุบัติเหตุจากการเดินทาง อุบัติเหตุก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ ก่อให้เกิดการบาดเจ็บพิการและอาจเสียชีวิตได้นะครับ มาดูอันแรกกันเลยอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกเห็นไหมครับ ทางบกมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยเช่นความประมาทความคึกคะนองนะครับ สภาพภูมิอากาศหรือภูมิประเทศนะครับนักเรียนศึกษาดูนะครับอ่านดู มีเยอะแยะมากมายนะครับ ประเภทที่2ก็คือ อุบัติเหตุ จากการเดินทางทางน้ำนะครับ ทางน้ำก็คือนั่งเรือนั่นเองนะครับเช่นเรือชำรุด ประมาทหรือชนกันเป็นต้นนะครับ มาดูหน้า103ตอบคำถามต่อไปนี้ นะครับ ข้อที่1นักเรียนเดินทางจากบ้านมา โรงเรียนโดยวิธีใดนะครับแต่ละคนจะเดินทางมาไม่เหมือนกัน ใครเดินก็ให้ขีดถูกลงไปใครนั่งรถยนต์ส่วนตัวก็ให้ขีดถูกลงไปนะครับ นั่งขี่จักรยานหรือนั่งรถโดยสารรถประจำทางนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับให้นักเรียนเลือกมา อ่ะต่อไปเลยครับ ต่อไปหน้า104นะครับ ข้อที่1เขาบอกว่า ให้หาข่าวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางบกหรือทางน้ำนะครับคนละ1ข่าวจากหนังสือพิมพ์ แล้วให้นำมาติดลงในกรอบเห็นไหมครับ ให้หาจากหนังสือพิมพ์ นะครับหรือสื่อต่างๆ หาเสร็จแล้วนักเรียนก็มาตอบคำถามด้านล่างนะครับ ข่าวที่นักเรียนนำมาติดเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุทางใดนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับนักเรียนสามารถ ตอบได้จากข่าวที่นักเรียนนำมาเลย ด้านล่างนะครับจะเป็นเติมวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทาง ลงในแผนภูมิก้างปลาเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก้างปลา เติมลงไป หน้าต่อไปหน้า105นะครับ แบบทดสอบ10ข้อให้กากบาทคำตอบที่ถูกที่สุด10ข้อนะครับฝึกทำนะครับฝึกความรู้ ความคิดของเรานะครับทำให้ได้นะครับ สุดท้าย ครูจะมี เฉลยให้นะครับแต่อยากให้นักเรียนทุกคนฝึกทำก่อนนะครับ